إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอต้อนรับพี่น้องที่รักของเราครับเข้าสู่ยาตีมรับอรุณนะครับเวลาเช้าตรู่วันนี้ครับพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับในเวลา 7:30 น.ถึง 8:30 น.โดยประมาณพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ทรงจำกัดความสำเร็จของมนุษย์ไว้ อยู่ในคำสั่งของพระองค์ตามคำสั่งห้ามคำสั่งใช้ และก็ในแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งบรรดาบุคคลที่เป็นตัวอย่างนะครับที่ประสบความสำเร็จมาแล้วเราก็คงจะไม่ลืมครับต้องไม่ลืมนั่นก็คือบรรดา ริยะลุลฮาวะลุรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือบรรดาซอฮาบะห์อัศฮาบรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอฎูอันซึ่งได้รับความสำเร็จมาแล้วทั้งชีวิตโลกนี้และก็โลกหน้าครับรักอัลลอฮ์และก็รักรอซูลของพระองค์พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับแบบอย่าง ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแบบอย่างเดียวเท่านั้นที่จะนำพาผู้ศรัทธาไปสู่ความรอดปลอดภัยทั้งชีวิตทั้งในโลกนี้ และก็โลกหน้าครับ ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรง ดำรัสพจนาถดำรัสของพระองค์แล้วก็ดะกานะละกุมฟีรอซูลิลละอุสวะตุนฮะซะนะห์แท้จริง ในตัวของหรือแบบฉบับของรอซูลของพระสู่เจ้านั้นมีแบบฉบับอันดีงามนั่นก็คือคำประกาศคำรับรองพจนาถรับรองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อัลลอฮฺได้ทรงพจนาถดำรัสครับวันนี้อยากจะคุยกันพูดกันถึงสิ่งที่ใกล้ตัวประมาณว่าในหนึ่งวันนะครับเราสามารถที่จะปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นแบบอย่างที่อัลลอฮฺทรงพอพระทัยและพระองค์ก็ได้ทรงรับรองพี่น้องครับอัลลอฮ์ได้ทรงพจนาถดำรัสกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตบิอูนี นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพระองค์ได้ทรง ดำรัสเจ้ามุฮัมมัดจงกล่าวเถิดว่าครับเวลาที่อัลลอฮ์ทรงพจนาถดำรัสหรือกล่าวกับท่านนบีนั่นก็หมายความว่าให้บอกกับบรรดาประชาชาติของท่านโดยเฉพาะช่วงแรกๆของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธนะครับจงกล่าวเถิดหากท่านทั้งหลายรักอัลลอฮ์แล้วหากว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตบิอูนียุฮบิบกุมุลลอฮ์ยักฟิรละกุมซุนูบะกุมวัลลอฮุกอฟูรุรอฮีมอายะกุรอานในซูเราะห์อาลอิมรอน สุเราะห์ที่3นะครับอายะห์ที่31ที่พระองค์ได้ทรงพจนาถดำรัสครับเจ้ามุฮัมมัดจงกล่าวเถิดว่าหากท่านทั้งหลายรักอัลลอฮ์แล้ว รักพระองค์แล้ว ก็จงปฏิบัติตามฉันเถิดนั่นก็คือปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ก็จะทรงรักพวกท่านหากว่าปฏิบัติตาม ที่ท่านนบีได้ทรงสั่งใช้ หรือปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงพจนาถดำรัสสั่งใช้นะครับและพระองค์ก็ทรงจำกัดว่าหากต้องการที่จะให้ปรารถนาที่จะให้ได้รับความสำเร็จทั้งชีวิตทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้านะครับจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับอัลลอฮ์นั้นพระองค์ก็จะทรงอภัยโทษให้แก่ท่านทั้งหลายและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ทรงอภัยโทษ ผู้ทรงเมตตาเสมอนะครับนั่นคือท้ายอายะห์ที่อัลลอฮ์นั้น เป้าหมายจุดมุ่งหมายเข็มมุ่งก็คืออัลลอฮ์นั้นจะทรงอภัยโทษใครก็ตามที่ปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพระองค์คือผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์ ท่านอิหม่ามอัลฮัสซันอัลบัศรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ครับได้กล่าวถึงนะครับว่าเครื่องหมายของผู้ศรัทธา ที่รักอัลลอฮ์นะครับเครื่องหมาย กับเครื่องหมายอาลามะ หรือเครื่องหมายที่แสดงออกถึงผู้ศรัทธาที่รักอัลลอฮ์นั่นก็คือการปฏิบัติตนตามแนวทางของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้น ฐานะของผู้ศรัทธาเนี่ยเป็นน้องครับ ที่จะมีเกียรติได้ ฐานะของผู้ที่ศรัทธาสถานภาพของผู้ศรัทธาที่จะเป็นผู้ที่มีเกียรติศักดิ์ศรีสูงส่งมากเพียงใดนะอัลลอฮ์ก็ให้พิจารณา ในการปฏิบัติว่าตัวของเขาหรือตัวของเราก็ตามหรือใครคนใดคนหนึ่งที่รักอัลลอฮ์นั้นเป็นไปตามแนวทางการ ปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับฉะนั้นการปฏิบัติสุนนะของท่านนบีเนี่ยพี่น้องครับ มันจะทำให้เราเกิดความรู้สึกซาบซึ้ง ทำให้เกิดผู้ศรัทธาเกิดกิจวัตรประจำวันที่ ได้รับความดีจากอัลลอฮ์แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ เข็มมุ่งแห่งศรัทธานั้นเกิดผลและก็จะเฝ้าระวังตัวในแต่ละวันแต่ละวันที่ได้ปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับนั่นคือสิ่งที่อยากจะนำเรียนครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ หากว่าเราจะสังเกตนะครับสังเกตสิ่งหนึ่งหากมีใครสักคนหนึ่งได้ทำกระเป๋าสตังค์หล่นหายนะครับวันนี้ตั้ง ข้อสมมุตินะครับตัวอย่างครับแน่นอนครับเขาจะต้องกลุ้มอกกลุ้มใจทุ่มเทความพยายาม ครับของที่เรารักนะครับเช่น โทรศัพท์มือถือนะครับเราจะมีความรู้สึกกระวนกระวายมากนะครับจะหายไหมจะอยู่ที่ไหนถ้ามีความรู้สึกกินอาจจะกินไม่ได้นอนไม่หลับถ้าหากว่ากระเป๋าสตางค์หล่นหายแล้วก็หาไม่เจอ นะครับหรือสิ่งของที่มีค่าจะมีความรู้สึกที่พยายามที่จะค้นหาไปอยู่ที่ไหน นะครับเพื่อให้ได้ทรัพย์สินนั้นมานะครับดังกล่าวนั้นให้กลับคืนมานั่นคือความรู้สึกที่เราเข้าใจกันดี แต่กับเรื่องซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับด้วยกับความอ่อนแอครับก็ตามนะครับหลงลืมนะครับแล้วก็คงจะอาจจะไม่รู้สึก เสียดาย นะครับแต่สำหรับผู้ที่ศรัทธาแล้วรู้สึกเสียดายเสียใจเหลือเกินว่าวันนี้ฉันไม่ได้ปฏิบัติเลยฉันรู้สึกว่าฉันเป็นผู้ที่ขาดทุนครับในคำสั่งของอัลลอฮ์หรือแบบอย่างที่บุคคลที่อัลลอฮ์รักนะครับและพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับกี่มากน้อยมาแล้วกำมิน แล้วที่เราละเลยนะครับหรือใครคนหนึ่ง ละเลยมองข้ามสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ครับที่ขาดหายไปจากชีวิตประจำวันของพวกเรา มีใครบ้างไหมนะครับ ที่จะมีความรู้สึกเสียใจ หากว่ามีใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกเสียใจอัลฮัมดุลิลลาห์ว่าวันนี้ ฉันยังไม่ได้ปฏิบัติตามบุคคลที่ อัลลอฮ์ทรงรักเลยก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเนี่ยความรู้สึกของเราก็จะเกิดขึ้นดังนั้นนะครับและเมื่อรู้ดังนั้นแล้วนะครับก็จะต้องทุ่มเท เพราะว่าชีวิตของเราในแต่ละวันเราสามารถที่จะปฏิบัติได้ครับเช้าจดสายบ่ายจดเย็นเป็นจนตายไปแล้วครับทีนี้คือสิ่งที่บอกอย่างนี้ครับว่าและเช่นกันครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ หากมีใครสักคนหนึ่งนะครับสมมุตินะครับออกประกาศว่าผู้ใดที่ปฏิบัติตามสุนนะห์เขาจะได้รับทรัพย์สิน อย่างมากมายลาตุฮซอไม่สามารถที่จะ นับคำนวณได้นะครับรับรางวัลทบตอบแทนแน่นอนครับก็จะพบผู้คนจำนวนมาก ก็จะ รีบเร่งในการที่จะปฏิบัติดังนั้นนะครับเพราะเขาหวังอะไรนะ มุ่งหวังผลประโยชน์ที่จะได้รับในโลกนี้ซึ่งเขาได้เห็นว่าทำเพื่อที่จะให้ได้ทรัพย์สินนั้นมันมีเข็มมุ่งนะครับมันมีเป้าหมายดังนั้นครับ พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ครับฉะนั้นเมื่อเราเปรียบเทียบสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าหากว่าจะยังประโยชน์ได้กับชีวิตของเราเพราะว่าตายแล้วตายเลยอยู่ในหลุมฝังศพนะครับแล้วก็รอวันยามยุบอซูนวันแห่งการฟื้นคืนชีพวะเยามุนยะซาวันแห่งการตอบแทนเป็นนะครับสิ่งเดียวที่จะนำติดไป ก็คือการปฏิบัติที่อัลลอฮ์ได้ทรงสั่งห้ามพระองค์ได้ทรงสั่งใช้ความดีงามต่างๆและก็แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นแหละครับซึ่งเปรียบเสมือนอะไร เปรียบเสมือนกับมรดกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครคนใดคนหนึ่งจะมีความรู้สึกดีใจมีความหวังว่าเขาได้รับมรดกมรดกนั้นตกทอดกันได้นะครับจากคุณพ่อคุณแม่มาสู่ลูกมาสู่ทายาทปวาริสนะครับเป็นเรื่องของมรดก แต่อีหม่านศรัทธานั้นนะครับจะต้องค้นหาจะต้องพยายามขนขวายให้ได้นะครับมรดกสามารถจะสืบทอดกันได้ แต่อีหม่านศรัทธายะกีนเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์นั้นหรือแบบอย่างของท่านนบีนั้นจะต้องปฏิบัติเองมันไม่ใช่มรดกที่ตกทอดแต่หากว่าจะเป็นไปได้ก็คือแบบอย่างเหล่านี้นะครับบรรดาปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ได้ทำไว้เป็นตัวอย่าง เนี่ยนะครับลูกๆก็อาจจะทำสิ่งนั้นได้นะครับโดยปฏิบัติตามสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้ นำมานะครับแนะนำเป็นตัวอย่างปฏิบัติให้เป็นตัวอย่างดังนั้นฉะนั้นพี่น้องครับแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ เวลาที่พูดดังนี้แล้วนะครับอัลลอฮ์ได้ทรงพจนาถดำรัสนะครับแล้วก็ตั้งเป็น คำแนะให้คิดพจนาถที่คิดแล้วก็ให้เรานึกนะครับว่าบันตุเซรุนัลฮายาตัตตุนยา อัลลอฮ์ได้ทรงพจนาถดำรัสว่าอย่างไรครับแต่ทว่า พวกเจ้านั้นเลือกเอาการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่างหากเล่า วะลอาคิเราะตุค็อยรูวะอับกอนะครับที่เราได้อ่านกันนะครับในสุเราะห์อัลอาลา สุเราะห์ที่87อายะห์ที่17ครับว่าทั้งที่โลกหน้านั้น อับกอนะครับค็อยรุลวะอับกอเป็นโลกที่มีความ ดีกว่าและก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าและก็อับกอถาวรกว่านั่นคือสิ่งที่อยากจะนำเรียนครับกับพี่น้องนะครับในช่วงต้นของรายการเราจะไปเข้ากันสู่เรื่องราวของการปฏิบัตินะครับมากกว่า 1,000 สุนนะห์ที่มุสลิมปฏิบัติได้ใน1วันจะเป็นอย่างไรพี่น้องครับเดี๋ยวเราติดตามกันช่วงที่2นะครับกับคำว่าสุนนะห์นั้น มีอย่างไรนะครับแล้วก็หมายถึงอะไรบ้างพอที่เราจะสรุปแล้วก็พูดคุยกันนะครับในโอกาสต่อไปครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งครับพี่น้องครับ
حدائق وأعنابا.